พบว่าที่เรากำลังคุยนี่นะครับ มหิดลกำลังทำเรื่องนี้นะฮะ ธรรมศาสตร์กำลังทำเรื่องนี้ ล่าสุดเมื่อเช้าใน Facebook เนี่ยมีกลุ่มที่ไปทำที่คณะศึกษาศาสตร์มนเรศวรนะ แล้วก็หน้าสุดท้ายที่ท่านผู้อำนวยการพูดนะฮะเรื่อง facilitator note taker เรื่องของ strategy เนี่ย มันมีคำคำหนึ่งอาจารย์ search ใน Google นะเราเรียกว่าครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงครับ
อืม
ตอนนี้เขาทำเรื่องนี้กัน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ ผมฟันธงว่าวิทยาลัยชุมชนอ่ะยังไม่ทำเรื่องนี้ฮะแต่ว่าเรากำลังทำเรื่องนี้ก็คือมองจากฐานราก ซึ่งเป็นไปตามหนึ่งใน ยี่สิบสาม ศาสตร์พระราชาก็คือระเบิดจากภายใน ครับ ก็ ผมจะมาเติมคำนี้ให้คำว่าพหุอีก
เดี๋ยว คำว่า คำว่าปลุกนี่คล้ายกับระเบิดนะฮะ
ใช่ฮะ
เออมันต้องโป๊ะเลยนะ
คำว่าพหุเนี่ยภาษาอังกฤษใช้อีกคำหนึ่งคือ multi นะครับ
อืม
ในพหุปัญญาของการ์เนอร์ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า multiply intelligence
อืม
intelligence คือความฉลาดทาง ไอ คิว นะครับ ซึ่งมันมีความฉลาดเช่นความฉลาดทางด้านภาษา ความฉลาดในเรื่องของการดนตรีทุกอย่างนะฮะ การสื่อสาร ความฉลาดแม้กระทั่งการเข้าใจตัวเองเนี่ยก็อยู่ใน multiple intelligence ของการ์เนอร์ครับ ก็ ที่ผมเดินออกมาหยิบไมค์นี่คืออยากจะบอกว่าผม อึ้งนะฮะ คือถ้าประเมินศักยภาพวิทยาลัยท่านเนี่ยไม่น่าคิดได้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เราปลุกแล้วเราปลุกแล้วเราเราถูกปลุกแล้วครับ
คือ เพราะว่า ที่รัก ผม ผม ผมก็ไม่ได้มองว่าตัวเองเก่งกว่าใครนะฮะ แต่ว่าอย่าลืมว่าผมเนี่ยเป็นปลาที่อยู่ในบ่อ แล้วกระโดดออกจากบ่อ เป็นปลาที่อยู่ในน้ำ คือเรื่องพวกนี้ถ้าผมไม่รู้อะผมจะตกงานไม่มีเงินกินนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเดินออกมาเพื่อมายืนยันว่าสิ่งที่เรากำลังคุยเนี่ย อาจารย์ ข้อที่หนึ่งนะคำว่า study ไม่มีแล้วในโลกใบนี้ อัลวิน ทอฟเลอร์พูดตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ว่า learn relearn แล้วก็ unlearn ข้อที่สอง คนที่พูดแล้วเกิดแรงกระเพื่อมทั่วโลกในปี สองพันห้า คือ สตีฟ จ็อบส์ ในงานรับปริญญาบัตรที่สแตนฟอร์ด สตีฟ จ็อบส์พูดเรื่อง connect the dot เราตีความว่า dot คืออะไร dot ไม่ใช่ knowledge ครับ แต่ dot คือ experience หรือประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องมาจากการมีสังฆะ การมารวมกลุ่ม เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีวิทยาลัยชุมชน เพราะว่าถ้าเราเรียนคนเดียวครับ เราจะคิดไปเอง แต่พอเรามีครูครูรู้ เรามีเพื่อนที่มาร่วมกันอยู่ในสังฆะเนี้ย แล้วก็มาสร้างประสบการณ์ร่วมครับ หลักสูตรของเรามันจะไม่ใช่เป็นปริยัติเนาะ แต่ว่าเราเดินตามบนพื้นฐานมาตรฐานของวิชาการครับอาจารย์ แต่เราจะเรียนรู้ผ่านปัญญาปฏิบัติ อาจารย์เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ตอนที่ผมนั่งเนี่ย แล้วก็ดูคำเนี้ย ผมแบบอุทานเลยครับ คุณพระเชื่อแล้ว ปัญญาปฏิบัติมาด้วยฮะ การจะมีพหุปัญญาได้ครับอาจารย์ มันคือ C ตัวที่สี่ของ twenty-first century skill ก็คือ collaboration ภาษาอีกคำหนึ่งคือ synergize ถ้าผมไปสอนเนี่ยครับหัวศิลปะเชียงรายเนี่ยถ้าเป็นนักศิลปะหรืออาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยครับมาฟังนะแกจะด่าว่าคิงอะดัดจริต ซึ่งในภาษาของ ทางด้านศิลปะเราเรียกว่า harmonize harmonize ก็คือการเอาสีมารวมกันนะครับโดยให้ออกเป็นภาพภาพเดียวอะ เพราะฉะนั้น เรื่องที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยผมอันนี้ผมเรียนตามตรงนะว่าไม่น่าคิดได้อะเพราะว่าผมฟันธงว่าตอนนี้วิทยาลัยชุมชนส่วนใหญ่จะคิดได้แต่เพียงแค่เปิดอนุปริญญาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาชาติแต่ไม่ดึงเอาศักยภาพทางปัญญาของชุมชนเนี่ยมาช่วยเสริมกระบวนการเรียนรู้ครับเรื่องบางเรื่อง มัน เกินกว่าความรู้ครับอาจารย์ มันมีคำว่าปัญญาซึ่งปัญญามันมีคำว่าจิตวิญญาณด้วยครับ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่บางทีแล้วแม้กระทั่งเต๋าแห่งฟิสิกส์ฟิจอบโชปาหรือแม้กระทั่งฟิสิกส์ควอนตัมทุกวันนี้ก็พยายามจะหาคำตอบเนี้ยครับอาจารย์อย่างเช่นทำไมคนเนี้ย เด็กบนดอยที่แม่สลองครับอาจารย์เคยดูไหมวาดรูปเหมือนเป๊ะเลยครับเขาถามว่าซุปเปอร์จิ๋วถามว่า เคยเรียนวาดรูปไหมเขาบอกไม่เคยเรียนครับพวกนี้มันเป็นจิตวิญญาณมันเป็นปัญญาที่มันเกิดจากการสั่งสมแล้วมันเกิดจากความใฝ่ที่เรียกว่าฉันทะฮะ ไม่ได้มาเรียนเพื่ออยากจะเรียนนะแต่ว่ามาเรียนเพื่ออยากจะรู้ฮะ เพราะฉะนั้นอารมณ์พวกนี้มันก็จะต่างกันครับคราวนี้มาย้อนมาตรงนี้ผมก็เลย
ปรบมือให้แก่ท่านอาจารย์
ชอบมาก
สุปัตภีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
อาจารย์สุปัตภีครับ สิ่งคุกคามมนุษยชาติตอนนี้คือปัญญาประดิษฐ์
ครับ
เอ ไอ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราตั้งสโลแก